ครับผมคันนี้สวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณภรรยาไป test พ่วงดูเนี่ยครับก็ประมาณนี้ลอง test เนี่ยครับเป็นสีชมพูเอ้ยไม่ใช่สีม่วงตัดขาว นะครับ test รถ เนาะ เราต้อง test ก่อนแล้วก็ให้ลูกค้า test อีกที นะครับ อันนี้คุณภรรยาไม่เคยขี่พ่วงข้างเลยนะครับไม่เคยขี่เลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ขี่ได้ นะครับให้ไป test รถแทนช่างตั้ม เนาะ ครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับก็ พ่วงข้างสีชมพู เอ้ยสีม่วงตัดขาวนะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กใหม่โช้คใหม่ยางใหม่ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าหลัง เก็บ ของ ข้างหลังนะครับก็จะมีผีเสื้อ3ตัวเนาะก็ ตะกร้าเก็บของนะครับใต้หลังคา แบบจัมโบ้จัมโบ้เลยนี่ครับก็ประมาณนี้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ติดตั้งกับ Honda Wave 110i นะครับจะเป็นลูกค้า จะเป็นสีแดงนะครับแต่ตัวพ่วงสีม่วงตัดขาว นะครับก็จะเป็นพ่วงข้าง VIP ก็จะมีเนี่ยกระจกมองหลังก็มีให้นะครับเบาะก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะพิงข้างพิงหลัง พิงด้านฝั่งมอไซค์ก็มีนะครับนี่มือจับนะครับ มือจับกันตกก็มีฝั่งนู้นก็มีนะครับ ด้านหน้าก็จะมีผีเสื้อมีไฟหน้าไฟหลังให้นะครับ ตรงใต้ที่นั่งโดยสารฝั่ง นี้ก็จะมีที่เก็บสัมภาระกระจิกกระจอกเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะประมาณนี้ ม่วงตัดขาวน่ารักครับสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับชอบครับผมม่วงตัดขาว ม่วงตัดขาวหลังคาสีม่วง เบาะสี ขาว ดอกม่วงเหมือนกันนะครับ โช้คก็สีขาวนี่ฮะตัดกันได้เข้าที่เข้าทางเลยนะครับสวยงามสวยงาม นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับทุกช่องทางเลยนะครับพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ Facebook ก็พ่วงข้างช่างตั้ม TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ YouTube ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับกดเข้าไปติดตามกดฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อมีผลงานใหม่ๆก็จะให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่าลูก สีอะไรมั่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับ อยากได้สีอะไรแบบไหนก็ทักมาคุยโทรมาคุยเบอร์โทรก็มีให้ตลอดนะครับมีเบอร์โทรให้ตลอดเนาะ ครับผมน่ารักมากคันนี้ม่วงชมพูนะครับม่วงชมพูไม่ใช่ขอโทษที่ม่วงขาวม่วงขาวสีม่วงขาว มองภาพไกลๆให้ มาภาพไกลๆให้ดูนะครับ ว่าจะ เด่นแค่ไหนนะครับ เด่นมากเลยนะครับ ม่วง ม่วงขาวเนี่ยฮะ เป็นงานเล่นสีนะครับ สวยๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ